สวัสดีครับ จากร้านอภิญญาคอกสแตนเลสรั้วซิ่งอีกแล้วนะครับค้าส่ง นี่ก็เป็นหัวเหลี่ยมตรงๆนะครับผม เป็นอีกหนึ่งงานนะครับ ใส่ฉากรังผึ้งกรท้ายครบเซต ครบสเต็ปนะครับ อย่างนี้ รีโวแซด ตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงๆเลยนะครับ หัวเต็มๆ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ร้านอภิญญาคอกสแตนเลสรั้วซิ่งนะครับ อันนี้ก็ลูกน้องกำลัง วันนี้วันหยุดนะครับเดี๋ยวเขามาช่วย นี่ใส่คอนท้ายด้วยนะครับ นี่ สนใจทักแชทได้ครับผม เดี๋ยวติดตามใน YouTube นะครับ นี่ครับ ใส่ขึ้นได้ลง นี่ครับ จัดให้หัวเต็มๆนะครับคอนทองคอนท้ายรังพงรังผึ้งเสร็จสับสนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม อันนี้สูงเมตรสามสิบนะครับมา โอเคครับผม